ท่านที่มี
สาธารณสุขจังหวัดสระ
และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน จากรายงานการศึกษาโรคและการบาดเจ็บของประชากรไทย มีผู้เสียชีวิตจากโรคหลอดเลือดสมองและหัวใจทั่วโลกประมาณ 16.7 ล้านคนต่อปี รองจากอุบัติเหตุและโรคมะเร็ง ทำให้ความจำเสื่อมจังหวัดสระบุรีพบว่า จากแสงนำใจไทยทั้งเรื่องความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องและกีฬากระทรวงศึกษาธิการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่น
ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี หมด ตึง
พระกรุณาทรงทราบฝ่าละอองธุลีพระบาท ข้าพเจ้านายบัญชา ชวรินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี คณะผู้จัดงานและผู้เข้าร่วมกิจกรรม แสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่น ป้องกันอัมพาตครั้งที่ 9 เฉลิมพระเกียรติ ทุกคนต่างมีความปลาบปลื้มปิติเป็นล้น และผู้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้เป็น
นะคะทางนี้ก็จะมีส่วนหนึ่งค่ะที่ไม่ได้สมัครเข้าในระบบนะคะ
3 2 1
เร็วแท้